สวัสดีค่ะทุกท่าน มินนา こんばんは นานแล้วค่ะไม่ได้เข้าสวน สวนของข้าพเจ้าก็อยู่ในป่าเลยอะ <laughs> ต้นไม้เริ่มใบเปลี่ยนสีแล้วค่ะ นี่ถั่วค่ะ ถั่ว อันนี้เป็นไอผักกาด ผักกาดอะไรบ้าง ผักกาดแล้วก็หัวไชเท้าค่ะ เฮ้ ดีนะพี่มีบอก หัวไชเท้าผักกาดค่ะ ก้ามันนะ อันนี้ก็จะเป็นหัวไชเท้านะคะ แปลงหัวไชเท้า แปลงกะหล่ำ แปลงผักญี่ปุ่น แล้วก็กะหล่ำ แล้วก็ผักกาดขาว แล้วก็กะหล่ำเหมือนกัน สลับกันเลยค่ะ โอ้ย ผักกาดขาวกำลังเข้าหัวค่ะ กำลังเป็นอะไรนะคะ ไอ้ flower อะไรนะ อะไร flower ผักกาดขาว flower <laughs> เหมือนดอกกุหลาบเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็เริ่มแล้วค่ะ เริ่มเข้าหัวเหมือนกันค่ะ แต่ตอนนี้ที่กินได้ก็คือ นี่ค่ะ หัวไชเท้า เดี๋ยวจะเอาไปต้มซุป จะไปทำมิโซะชิรุค่ะ แต่ว่าหัวเล็กนะคะเนี่ย หัวไม่ใหญ่ค่ะปีนี้ เดี๋ยวก็ต้องเอาไปหัวหนึ่งค่ะ หรือว่ามันยังหัวไม่ใหญ่ มันกำลังออกอยู่ เดี๋ยวจะเอาไปกินหัวหนึ่งค่ะ เอาหัวที่มันแบบว่า ออกติดๆกันอย่างเงี้ยค่ะ เอาไปหัวหนึ่ง นี่ค่ะ จะเอาหัวนี้ไปค่ะ เอ้ย หัวนี้ไปหัวหนึ่ง ดึง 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 นี่ค่ะ ดึงได้ละ เดี๋ยวปิดมันก่อน ปิดมันก่อน เนี่ย ได้หัวหนึ่งแล้วค่ะ ก็จะเอาใบมัน เอาใบมันไปผัดด้วยอ่ะ ความจริงใบนี่ทำไอ้เนี่ยเป็นได้เลยนะคะ น้ำผักอะ น้ำพริกน้ำผักอะค่ะ นี่ค่ะ ใบผักกาดนี่ เอาทำน้ำพริกน้ำผักได้ค่ะ เนี่ย ใบหัวไชเท้าไม่ใช่ใบผักกาด วันนี้ได้ขนาดนี้ค่ะ วันนี้ได้ไอ้พริกหยวกแล้วก็อะไรนะคะ ไอ้ฟักแม้วแล้วก็ไอ้หัวไชเท้าอ่ะ 今日は早い鳥とピーマンと、なんだっけこれ、大根、大根で、で、夕飯します。おい、重い。1キロ以上ある。それ里芋です。อันนี้สามารถเอาใบมันไปไอ้แกงได้นะ แต่ว่ามันเริ่มหนาวแล้วค่ะ ใบมันก็เลยแบบไม่นี่แล้วค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศวันนี้สวยมาก บรรยากาศในสวนค่ะ เอามืดๆนิดนึงนะคะ เนี่ย ต้นไม้ไผ่ก็มืดไหมคะ ความจริงมันก็จะอยู่ เดี๋ยวนะคะ ให้ดู มันก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ความมืดความอะไรมันนะ อันนี้ เดี๋ยวเอาต้นหอมไปนิดนึงค่ะ เพราะว่าหลายครั้งเราไม่ได้ใส่ต้นหอม ไม่มี นี่ค่ะ แอบเอาไปเลย เอานี่แหละ เอาไปสักสามสี่อัน นี่ ต้นหอม ค่ะ ต้นหอม วิ ผักนี้เดี๋ยวก็กินได้แล้วค่ะ สงสัยพ่อจะไปขาย ตอนนี้ แดดกำลังแบบว่าจะลับแล้วค่ะ จะลับตรงที่ข้าพเจ้าอาศัยแล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แสงแดดมันก็จะแบบเจิดจ้ามาก จะเอาให้ดูค่ะ ว่าข้างนอกข้างในมันจะประมาณไหน ก็ประมาณเนี้ยค่ะ ข้างนอกมันก็เจิดจ้าแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ถั่วพ่อก็ยังเก็บอยู่นะ อันไหนที่พ่อไม่กินเราก็กินค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ก็จะไปได้ขนาดนี้ก่อนนะคะ ไปก่อนนะคะคันบ๊ายบาย มีเฮงรวยๆมีทรัพย์ใหญ่ไหลมาเทมาทุกวันทุกวันฝากกดติดตามตกทับตะไคร้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ Nongjung ด้วยค่ะ บ๊ายบาย皆様バイバイありがとうございます。いつも見てるです。バイバイ นี่ค่ะ 洗ってますล้างแล้วเดี๋ยวเอาขึ้นไปค่ะ ได้ใบกระชายมาด้วยอ่ะ เดี๋ยวจะเอาใบกระชายไป นี่ค่ะใบกระชาย เดี๋ยวจะเอาไป ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเอียง เดี๋ยวจะเอาไป หมกปลาค่ะ บ๊ายบาย